ถ้าทุกคน ศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้า แล้วก็เข้าใจคำว่ามัชฌิมาปฏิปทาใช้ชีวิตแบบปานกลางใช้ชีวิต แบบพอเพียง เห็นความจริงของโลกเห็นความจริงของความเกิดเห็นความจริงของความเกิดดับ จังซี่มันก็บ่ดิ้นรนทะเยอทะยาน ส่วนมากคนเฮานั่น บ่ได้พอใจในสิ่งที่มีอยู่ อาหารก็พอมีที่ทำมาหากินได้อยู่ที่อยู่อาศัย อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนี่ก็พอมีเป็นไปได้อยู่ แต่ว่ามันไปเล็งไปทางไกล มันไปมีจุดหมายพุ่งขึ้นไปเห็นเขามีบ้านหลังใหญ่ เห็นเขามียศถาบรรดาศักดิ์ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่อาจเบิดโอกาสแต่ว่ากระตุ้นลูก ให้ทะเยอทะยานเข้าไปในความเขาเป็นเจ้าเป็นนายเป็นข้าราชการเป็นเศรษฐีให้มีรถ ให้มีรถ แล้วก็มีอาชีพที่ บ่อายไผก็ว่าไป แท้ที่จริงแล้วถ้าเฮาเข้าใจคำว่า อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งที่อยู่อาศัยนี่ เป็นการแค่ ดำเนินชีวิตไปแค่ตายเท่านั้นมันก็บ่ได้ทะเยอทะยานใจมันบ่พุ่งออกไปเด้ ตัณหาคือความอยากที่เฮาไปเห็นผู้เขามีมากกว่า อุปทานคือความยึดเราอยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามอารมณ์ความรู้สึกที่อยากให้เป็น ถ้าเฮาเข้าใจตัวนี้นั่นน่ะ ศึกษา ในธรรมะของพระพุทธเจ้าเบิ่งคักๆโลด หากินไปเท่าใดร่ำรวยไปเท่าใดก็สร้างทุกข์ หรือว่าทุกข์หรือปานกลางเท่าใดก็สร้าง <coughs> ก็แค่ไปตายหนึ่งเด้ บ่ได้ไปไสอีกเด้ไปตาย แล้วความตายบ่ได้เลือกกาลสถานที่บ่ได้เลือกเวลา บ่ได้เลือกคนแก่และเด็กน้อยเด้ แต่ในท้องว่าท่านเกิดนี่มันก็ยังตายล่ะ ก็มี แต่เฮา หันเข้ามา เห็นความจริงคักๆโลดนา เฮาเห็นคนตายมาหลายแล้วล่ะ ทุกๆคนยังแต่ของท่านตายมันก็เลยเห็นอยู่ มหาเศรษฐีผู้นั้นตาย รัฐมนตรีผู้ว่าในอำเภอ หรือไผก็แล้วแต่เฮาก็เห็นตายมาแล้วเขาหาไปขนาดใด หาไป ต้องการอำนาจ เพื่อสิข่มเหงกันบ่ ยศถาบรรดาศักดิ์บ่ นั่นแหละจังว่า ตัณหาคือความอยากความอยากของเฮาเองอุปทานคือความยึดอันเกิดจาก ตาหูจมูกลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆไปเห็นแล้วก็นำเข้ามาคิด แล้วก็ผลักดันให้ลูกเต้าเหล่าหลานถ้าเฮา ผู้ใหญ่เกิดก่อนนั่น แต่เข้าใจในหลักธรรมแล้ว บ่หาแต่บีบบ่หาแต่คั้นเขาดอก ถ้าเขาสิเป็นเขาก็เป็นของเขาโดยความขวนขวายและใฝ่ฝันของเขาเอง แต่สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเขากระทำมาแบบใดเขาสิขวนขวายทะเยอทะยานของเขาไปเองแต่ว่าเฮาพยายามสอนหลักธรรม หลักธรรมหลักการดำเนินชีวิตหลักหรือว่ากฎแห่งกรรม ถ้าเฮาไปเบียดเบียนผู้อื่นแบบนั้นแบบนี้ เฮาสิได้รับโทษแบบนั้นแบบนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้บ่ได้รับโทษเลยทีเดียวแต่ว่าเมื่อ กุศลบุญกุศลที่เคย ที่มันมีมาติดโตมาอยู่แล้วหายไปเมื่อใดเถอะ อกุศลเข้าแทรกอกุศลให้ผลเรียกว่าบาปให้ผล อกุศลกรรมให้ผลมัน เจ็บแสบปวดร้อนแล้วก็ ล่ามมาหา ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติต่างๆไหลร่วมสู่กันผู้ใดที่มีความคิด ในการให้การสนับสนุนไปในทางรังแกเบียดเบียนเอาชนะ มันสิไปจั่งซั้น มันก็ต้องแผ่เข้ามาหาหมู่พวกคณะเดียวกันที่เรียกว่า กระทำกรรมร่วมกันเจตนาคือตัวกรรมเด้ คำว่ากรรมร่วมกัน หมายเอาเจตนาหมายเอามีความคิดเห็นร่วมกันในความสนับสนุน นะ แล้วกรรมทายาทา เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์คือ มีความคิดเห็นร่วมกันซะก่อน มีแล้วก็แสดงออกโดยกายวาจาสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันกรรมทายาทาบัด กรรมพันธุกรรมทายาทาทั้งหลายนี่ กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ร่วมกันแล้ว แล้วเฮาก็สิเป็นทายาทของกรรมคือเก่า หมายถึงว่าเป็นผู้สิ รับ มรดกคือการกระทำของเจ้าของเองอันเกิดจาก ความคิดเห็นร่วมกันกระทำร่วมกันโดยกายโดยวาจาโดยใจ เจตนาเป็นตัวกรรม เนี่ย บัดนี้บ่ต้องไปโทษไผดอก บางที่เขาผิดพลาดมาถูกจับ ถูกจับหรือได้เสียเงินอย่างซี่เฮ้ยมึงคือบ่เฮ็ดแนวนั้นนี่มึงคือแนวนี้ชั่วหลายแท้น้อ ต้นเหตุแห่งกรรมคือเจ้าของเป็นผู้สนับสนุนในความเห็นผิดมานานแล้วนี่ตัวนี้เฮาเป็นของที่ละเอียดลึกซึ้งเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ เฮาสั่งสอนอบรมเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆปลูกฝังมาแต่ยังน้อยล่ะจนว่ามันใหญ่ขึ้นมา 20-30 ปีอาจสิ อยู่ในขั้นถึงพุ่งสูงสุดเริ่มจากอายุ18 20ถึง30นี่พุ่ง บ่ว่าเลวบ่ว่าดีพุ่งพุ่งขึ้นไป นั่นแหละ แต่ว่าคนส่วนมากนี่ถือเอาเฉพาะความสุขถือเอาเฉพาะความได้ ประเภทว่าตาบอดข้างหนึ่งเอาแต่คำว่าดีของโลกบ่ได้รู้จักคำว่าดีของธรรมนะ เลื่อนว่าพวกตาบอด ตาบอดข้างเดียวเอาแต่ได้เอาแต่สรรเสริญ เอาแต่มีเอาแต่เป็น อันแนวอื่นๆอันนินทาบ่เอานะ นี่เลยเพราะว่าเฮาบ่ได้ศึกษาธรรมะของพุทธเจ้า ก็เลยส่งเสริมสนับสนุนกันผลักดันใหญ่ขึ้นมาเรียนหนังสือมันเก่งคือเขาไปเป็นเจ้าเป็นนายว่ะมันจะไปหันเด้ ผู้ใดเฮ็ดหยังมามึงยอมมันเฮ็ดหยัง นั่นบ่ให้ยอม นั่นแหละเพราะว่าขาดหลักธรรมหรือบ่มีหลักการในการสอนในการแนะนำในการกระทำให้เห็น คำสอน กับการกระทำให้เห็นการกระทำให้เห็นได้มันจือกว่าคำเว้าคำว่า คำสอนไปหาหมู่หาพวกผู้หนึ่งก็ สะสมคำเว้ามาอีกแบบหนึ่ง ไปหาผู้ใหญ่ผู้นั้นไปหาผู้ใหญ่ผู้นี้จังซี่ หรือว่าได้ยินได้ฟังมาหลายๆอย่างอะไร คำสอนแต่ว่าการกระทำของผู้ใหญ่นั่นแหละเป็นตัวอย่าง นั่นแหละจังว่าหลายๆอย่าง <coughs> มาแต่ผลักดันเขาดอกถ้าเขาสิเป็นนะเขาก็ขนขวายเขาเอง บางคนคือสิบ่มีอนาคตว่าสิได้เป็นอีหยังที่เรียนหนังสือจบซ้ำเป็นคนโง่ๆทื่อๆบื้อๆอยู่แต่นำบ้านบัดถึงกาลเวลาของมัน20 ปีเร่งเล่นเร่งขนขวายเอาเองเรียนหนังสือไปเรียนได้เป็นนายอำเภอก็มีปลัดก็มีเป็นครูก็มี แรกๆก็เตะฝุ่นอยู่ อยู่ธรรมดางงๆเงี้ยๆไปตามภาษาบ้านเวลามันเป็นก็เป็น บางคนทะเยอทะยานขึ้นไปเริ่มต้น เป็นเด็กน้อยเก่งเรียนเก่งแบบนั้นแบบนี้ไหลขึ้นไปจนว่าได้ทำการทำงานมีหน้าที่การงานดีเหลิงละเลิง ในอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์นั่นแหละ ตอนที่มันบ่ทันได้รับผลนั่นน่ะบุญกุศลมันยังรองรับอยู่ เป็นขึ้นโลป้องกันไว้อยู่ แต่ว่าคนมันทะเยอ มันขาดคุณธรรมบัดนี้บุญกุศลคอย มารับหับหายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆบาปอกุศลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นั่นแหละจึงว่า คนพาลสันดานหยาบเวลาบาปอกุศลบ่ทันให้ผลย่อมทะเยอทะยานเย่อหยิ่งจองหองเด้ แต่ว่าเวลาได้รับผลของอกุศลกรรมที่มันมาให้ถึงให้แล้วนั่น เจ็บแสบปวดร้อนสิ้นเนื้อประดาตัวถึงขาตัวตายมันไม่ธรรมดา จังว่าพวกเฮา มีความรักมีความปรารถนามีความหวังดี กับลูกเต้าเหล่าหลาน ให้สั่งสอนแสดงธรรมนั่นแหละมากที่สุด ถ้าจิตสำนึกของเขาเป็นคนดีรู้จักผิดถูกชอบชั่วดีแล้วการกระทำของเขาก็ดีเองดอก เขาดีเอง โดยตัวเขาเองนั่นแหละแต่ว่าเฮานั่น สั่งสอนแน่กระทำให้เห็นแน่จังสิมันคอยซึมซาบไปของมันเอง <coughs> คนส่วนมาก ถ้าบุญ สติปัญญาบุญบารมีบ่ถึงบ่สามารถสิ ครอบครองทรัพย์สมบัติอันเป็น มูลมรดกของญาติได้เด้ จังว่าถ้ามีกุศลธรรมหรือศึกษา ในธรรมมานี่มันสิมีปัญญาในการ บริหารจัดการทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ได้ แต่คนที่บ่มี โดยทางธรรมคือใส่ไปเลย คิดว่ามันบ่ได้ยากมันบ่ได้ลำบากใส่เฟอะฟะไป สุดท้ายมากก็เกิดไกลเบิดแนว เบิดมูลมรดกแล้วก็หาปล้นหาจี้หาฆ่าหาลักหาหยังไปมีเบิดนั่นแหละ จังว่า สิ่งที่ควรสิปลูกฝังมากที่สุดคือธรรมะ ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้ามีค่าสูงสุดอยู่แล้ว ทุกคนเดินทางเข้าสู่ความตายเบิดอยู่นี่ อยู่ทั่วโลกนี่แหละ บ่ว่าตั้งแต่ คนที่เฮาเห็นเดี๋ยวนี้สัตว์เดรัจฉานทั้งเบิดที่เฮาเห็นอยู่กับสร้าง ที่เฮาบ่เห็นกับทางในโลก แม้สิ่งที่เป็นทิพย์พวกกายทิพย์ทั้งหลายเฮาบ่เห็นกับสร้าง เดินทางเข้าสู่ความตายอันเดียวกันนั่นแหละ ตายของเขาตายของเฮา นั่นแหละจังว่า ฝึกหัดศึกษาธรรมะมั่งแต่ละคนพยายาม ยัดเยียดก็ได้บ่แม่นยัดเยียดตั้งแต่อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ให้เขา ยัดเยียดธรรมะให้เขาดูๆ เดี๋ยวมันค่อยๆซึมซาบไปเองดอก ถึงว่าแต่ละคนแต่ละคนถ้าบ่ศึกษาธรรมะบ่ได้เห็นค่าของเจ้าของดิ ต้อง ถ้าเฮาเห็นค่าของเจ้าของแล้วเฮาก็เห็นค่าผู้อื่น คุณค่าของคนคือการได้ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นเท่านั้นเด้ นอกนั้นบ่ได้มีคุณค่าหยังหากินหาอยู่ หาอำนาจมาข่มเหงผู้อื่นซื่อๆเด้ พวกบ่ได้เห็นคุณค่านะ นั่นแหละ ภาษาธรรมกับภาษาโลกมันสิต่างกันอยู่ดอก ภาษาธรรม คุณค่าของคน คนผู้ใดที่เกิดมามีคุณค่าคือผู้ที่เสียสละ ตัวเองเพื่อผู้อื่นได้ นั่นแหละคือคุณค่า นอกนั้นก็หากินกับตระกูลกับครอบครัว แม่นสนับสนุนหมู่พวกก็ว่าหวังผลประโยชน์อันหนึ่ง ในเขาให้เขาเป็นลูกน้องเป็นบริวาร แม่นซอยเหลือผู้อื่นแม่นญาติเจ้าของแท้ๆก็ยังทวงบุญคุณซึ่งกันและกัน เอื้อยเซยซอยน้องน้องซอยเอื้อยซอยอ้ายจังซี่ เวลามันตกอับมาจังซี่ก็ทวงบุญคุณกัน แล้วก็แย่งสมบัติกัน คนที่แย่งสมบัติคนที่ฆ่ากันตายมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องสมบัติก็คือญาติพี่น้องเจ้าของ มีเท่านั้นแหละ ไปมีหยัง แต่เฮาเข้าใจศึกษาคำว่ามัชฌิมา เป็นกลางๆบ่สุดโต่งเกินไปบ่สุดส่วนเกินไปบ่มีความอยากมากเกินไปแต่ว่าสิ่งเหล่านี้สิมีได้เขาว่าต้องได้ยินได้ฟังธรรมพุทธเจ้า คิดเอาเลยซื่อๆโดยบ่ได้มี ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเราคิดบ่ออกดอกเพราะว่าสิ่งที่เฮาเห็นเป็นประจำไผก็ดิ้นรนเพราะไผ เฮาสิแยกแยะดีก็เกิดจากการได้ยินได้ฟังธรรมพุทธเจ้า สุตตะ การได้ยินได้ฟังธรรมคำสอนของพุทธเจ้า เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วเกิดการแยกแยะคิดพิจารณาหาเหตุผลของมัน หาความจริงเปรียบเทียบประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเจ้าของลงได้สรุปเหตุผลลงได้ บานิกาอยู่ที่ว่า กายและวาจาใจสิควบคุมตัวเองได้บ่ นี่ ความเปรียบเทียบความรู้จักแล้วอันนี้ผิดอันนี้ถูก คือเฮามาแยกแยะคำว่าเพิ่นคือให้พวกเฮารักษาศีล มันเป็นหยังคืออยากให้รักษาแต่ ถ้าเฮาบ่ทำผิดจากอย่างบ่ฆ่าคน นะ เฮาก็บ่ได้ ไปกังวลเร่าร้อนว่าไผสิมาฆ่าเฮามาจับเฮาเด้ล่ะเฮาบ่ลักของเขาก็คือกัน ไปทางใดก็สง่าผ่าเผย บ่ได้วิตกบ่ได้กังวลนะจังซั่นล่ะ ถ้าเฮาบ่ประพฤติผิดหยังมันก็บ่ได้มี ทุกอย่างก้าวต้องวางแผนอิหยังดอกเพื่อสิแก้ตัวเพื่อสิหาทางออกเพื่อสิ เอาตัวเองรอดโยนความผิดผู้อื่นหรือสิตัวอันนั้นตัวอันนี้ตัวซ้อนตัวเข้าไปอีก ถ้าเฮาบ่กินเหล้าเมายาสติ มันก็รักษาตัวเองได้กันตัว มันก็เกิดกลายเป็นความอิสระทางจิต ก็แม่นความอิสระทางกายก็แม่นความอิสระทางวาจาก็แม่นศีลตัวเดียวมันก็คุ้มบ่แห้งละ สิเว้าหยังขึ้นมันก็เป็นที่เปิดเผยไหม มันบ่ได้ซ่อนเร้นโดยมารยาสาไถเพื่อเอาตัวรอด นั่นแหละจังว่า เฮามาร่วมศีลตัวเดียวในการไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์นี่มันก็อิสระแล้วดิ ไปทางใดก็เว้าหยังก็เว้าไปโลด มันบ่มีเลสใน มันบ่มีเล่ห์เหลี่ยมในการสิเบียดเบียนเอาหรือมันบ่มีการว่าสิปกป้องตัวเองโดย หนีออกจากความผิดจังซี่ นั่นแหละถ้าเฮามาศึกษาเฮาจึงสิเข้าใจได้เด้ ถ้าเฮาบ่ศึกษาเฮาบ่เข้าใจดอก นั่นแหละจังว่าแต่ละคนบัดนี้ รวมลงมา การให้ทาน เฮาก็มีอยู่แล้ว ศีลก็เข้าใจตามนี้แหละ ต่อมาให้หลักจิตตภาวนานี่ สูงสุดละ จิตตภาวนา อบรมจิตให้รู้สภาวะ อารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของ นะเรียกว่าจิตตภาวนา ให้รู้ ความคิดของเจ้าของให้รู้อารมณ์ความรู้สึกเจ้าของ ว่าจะไปเกิดในภพใดภูมิใดทุกๆคนรู้จักแล้วบอกว่าเจ้าของ หลังจาก เป็นเถ้าถ่านไปนี่สิไปเกิดไสรู้จักหรือบ่ล่ะ ทุกคนมันเดินทางเข้าสู่เถ้าถ่านนั่นเด้บ่ได้มีหยังมากเลย เนี่ยเฮาเลือกเอาตอนที่เฮามีชีวิตอยู่นี่เด้เลือกที่จะกระทำ กระทำตรงใดกระทำตรงเจตนากระทำตรงจิต คือความคิดนี่แต่เก่ามันเคยคิดผิดคิดถูกเอาสติ หาวิธีคิดถูกบ่ได้บ่มีเครื่องเกาะได้ก็ต้องมีเพิ่นก็สอนเฮาอยู่แล้วอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก นี่แหละ <coughs> ตามธรรมดาความเคยชินเนาะตอนตื่นขึ้นมาคิดหาผู้นั้นคิดหาผู้นี้ สั่งผู้นั้นฮักผู้นี้คิดถึงผู้นั้นห่วงผู้นี้ คิดถึงสมบัติที่บ่ทันมีมั่งคิดถึงสมบัติที่มีอยู่แล้วมั่งคิดถึงแล้วก็หวง หาวิธีปกป้องรักษานะ ที่ยังบ่มีก็คิดไปหาผู้นั้นติดต่อผู้นี้เพื่อสิได้สิ่งเหล่านั้นเหล่านั้นมา พยายามควบคุมความคิดก็โดยอานาปานสติอยู่กับลมหายใจ อยู่ไปเข้าไปนี่คือพวกเฮาพากันฝึกอยู่นี่จงพลังสร้างพลังจิตตานุภาพ สร้างพลังจิตตานุภาพอยู่ในตัวเองโดยอาศัยกระแสแห่งลมหายใจ ตั้งจุดอุณาโลมให้ได้นี่เป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องอยู่อยู่ของใจเฮานี่เด้เป็นอยู่ของใจเป็นอยู่ของจิตเด้ เรื่องของกายก็อาศัยอาหารยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งที่อยู่อาศัยเท่านั้นแหละมันก็พอมีประมาณแล้ว ทุกๆคนมีทุกคนเดี๋ยวมันผู้ใดทุกข์เลยอยู่นี่ ที่ทุกข์เพราะว่ามันบ่พอซื่อๆเด้ มันเลยลิ้นล้นทะเยอทะยานอยาก มันอยากเกินจริง อยากเกินโต จังว่าสร้างพลังจิตตานุภาพเด้อไผก็ดี สิ่ง ที่เฮาได้ก็คือความสงบของใจเฮา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในขณะใดครู่ใด ในปัจจุบันขณะนี่ เฮาสามารถระงับอกุศลเก่าๆที่เคยเฮ็ดมาแล้วบาปกรรมเก่าๆนั่นแหละแม่นคิดถึง100 ปีมาแล้วก็สร้างมันก็เป็นคือเก่าได้มันสูญขึ้นมาหรือว่ามันเศร้าหมองขึ้นมาเด้10 ปี20 ปีเมื่อวานเมื่อซืนว่าแต่คิดถึงเรื่องบ่ดีนั่นน่ะเศร้าหมองกังวลขึ้นมาทันทีโลดเด้เฮ็ดจั่งใดเฮาสิละอกุศลกรรมเก่าตัวนี้ได้ ตั้งจิตเจตนาเข้ามาสู่ลมหายใจนี่แหละ ทุกคนยังมีโอกาสมันยังมีชีวิตอยู่นี่แหละยังมีโอกาส ตั้งใจเอาล่ะคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็หลุดไปคิดถึงผู้นั้นสั่งผู้นี้ก็กลับมาลมบังคับเอาได้ตอนนี้ เฮาบังคับได้ จิตเจตนาบังคับมันเข้ามา ในขณะใดครูใดอยู่ในลมหายใจอกุศลกรรมเก่าถูกละไปแล้วเข้าสู่กุศลจิต กุศลสัมปทา เข้าสู่ในลมหายใจของเจ้าของเองไปมั่งมามั่งไปมั่งมามั่ง เป็นดาถ้าเฮาบ่ควบ ไปฝึกหัดตอนใดเนาะ สามารถเริ่มต้นใหม่ทั้งเบิดได้ บ่ต้องไปอะไรโหยหาหรือโทษอดีตดอก เอาปัจจุบันเลย เอาปัจจุบัน ปัจจุบันคือรู้ลมหายใจเข้าออกอันนี้แหละเอิ้นว่าปัจจุบัน บ่ต้องไปโทษว่าบ่ เป็นคน มีบารมีบอกมันก็เสมอกันเบิดแล้วตอนนี้แต่ว่า ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเฮาเองตั้งจิตเจตนาเข้ามาสู่ลมหายใจอานาปานสตินั่นแหละเป็นที่ทำได้ทุกการทุกเมื่อตลอดเลย กินข้าวอยู่ก็ได้ย่างอยู่ก็ได้ ได้ทั้งเบิดนั่นแหละยืนเดินนั่งนอนได้ทั้งเบิดนั่งขาค่อยห่างอยู่ก็ได้นอนตะแคงตะเคิงได้ทั้งเบิด จึงบอกว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายแล้ว สร้างพลังจิตตานุภาพ ขึ้นมา <coughs> โดยเฮาเอามาร่วมไว้ที่จุดอุณาโลมนั่นแหละ นั่นแหละอานุภาพ ของจิตที่มันอิ่มจิตที่มันเต็ม ที่มันได้รับรสชาติแห่งธรรมว่าง่ายว่ามันได้พักผ่อนเด้มันบ่ทำงานตอนนั้น จิตบ่ทำงาน ที่เฮาพยายามอยู่กับลมหายใจ คือมันนอนหลับ หรือว่ามันอิ่มอาหารธรรมมันเลยแผ่กระจายออกมาทางร่างกายโดยเฮากำหนดให้มันแผ่ออกมาทางหน้าผาก นี่แหละ เอาไว้จุดเดียวบ่เอาไว้หลายจุดวิธีการฝึกของเฮานะ ฝึกแบบใดก็ได้ทั้งนั้นแหละแต่จะพูดถึงแต่ว่าเฮาเน้นวิธีนี้ ให้มันแผ่ออกมาทางหน้าผาก <coughs> มันอิ่มของมัน เวลาจิตมันอิ่มปัสสัทธิความสงบเย็นเกิดขึ้น อานุภาพแห่งจิตที่อิ่มซ่านออกมาทางร่างกายได้รับรู้ได้ จังว่าเดี๋ยวคนมาฝึกเอา แน่นหนามั่งมั่นคงเขามั่นคงเขามันก็มีที่อยู่ ใจของเฮานั่นบ่ไปเกาะกับ คนหักหมาหักแมวคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมีจิตผูกพันกับสัตว์ ไปละน้ำหมาน้ำแมวละบาดนี้คิด มื้อนี้ หมาป่วยหมาไข้ ต้มให้เลี้ยงสัตว์ หักผู้หนึ่งขาผู้หนึ่งมันบ่แม่น คือยังพวกเลี้ยงหมาตัวเดียว เลี้ยงหมาตัวเดียว แต่ว่าฆ่าสัตว์ตัวอื่นอีกบักหลายไหม ฆ่าเห็บบ่ฆ่ามัดบ่ฆ่าเหามันบ่ ฆ่าเป็นร้อยๆตัวแต่ว่าเอาตัวเดียวติอย่าลืมเด้ ฆ่า100ตัวเจ้าได้รับ100ตัวนั่นแหละ อย่าเข้าใจว่าเจ้าของมีเมตตาเด้นั่นวางจิตเป็นกลางบ่เป็นนั่นนะ หลายอย่าง นะต้องฟังอยู่ให้เรื่อยบ่อยๆมากๆนั่นแหละ <coughs> ว่า เฮาสิละสิ่งเหล่านี้ได้จังใดล่ะ ก็เลยว่าเอาอานาปานสตินั่นแหละ เฮ็ดจังใดถ้ามันได้เกี่ยวข้องแล้วก็ผูกพันแล้วพยายามตัดความผูกพันโดยการหัดเข้ามาสู่ลมหายใจเจ้าของเองนั่นแหละเกี่ยวข้องก็ยังเกี่ยวข้องอยู่หั่นแหละ แต่หากว่ามันเกี่ยวข้องเฉพาะทางกายคือส่วนทางใจนั่น ตัดความผูกพันตัดความอาลัย ถ้าผู้มีอยู่ถ้าต้องการอยากเลิกก็เลี้ยงตัวนั้นแหละให้มันตายซะก่อนจะมาหาอีกจะหามาอีกนั่นนะความหมาย บ่ว่าหมูหมากะไก่บ่ว่านกบ่ว่าสัตว์เลี้ยงหยังก็แล้วแต่ จิตผูกพันเด้อผูกพันแล้วก็อาลัย แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็คิดถึงสิ่งนั้นมั่งสิ่งนี้มั่ง เกิดดับเกิดดับเด้ คิดถึงสิ่งนี้ สู้ว่าเลี้ยงหมาพร้อมเลี้ยงแมวพร้อมคิดถึงแมวปุ๊บแล้วก็ดับออกจากแมวแล้วก็มาคิดถึงหมาดับออกจากหมา ไปหาปลาดับออกจากปลาไปหาคนผู้นั้นไปหาคนผู้นี้เด้ จิตมันเกิดบางไรมันก็ดับบางหันอยู่แต่ว่าบาดจิตสุดท้ายนี่นะมันสิไปดับอยู่กับสัตว์ตัวใดนี่นะหรือเรื่องเล่าหรือบุคคลตัวใดนี่นะ อย่าลืมตัว บาดนี้ ให้เข้าใจว่าจิตติดที่ไหนไปเกิดที่นั่น คือมันชิน มันชิน มันสิปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ เกิดอารมณ์ความรู้สึก ในขณะนั้นที่พอใจที่กับสัตว์กับคนก็แล้วแต่ มันเกิดความพอใจ นี่แบบโลกโลกเด้ ไปอบายเบิดพวกนี้ ยิ่งประเภทว่าไม่พอใจเนี่ย เน้นให้เลยว่านรก อันความโมโหนี่ ไปคิดถึงบุคคลที่เกลียด พี่น้องกันนั่นแหละ แบ่งหน้าบ่ถืกใจกัน กินที่กัน ยับหัวกัน คิดไปคิดไปสูนขึ้น พอดีหัวใจวายตายซ้ำ นรกเลย บอกได้เด็ดขาด เด็ดขาดเลยว่านรก ถ้าประเภทโมโห โมโหให้ไผกะซ่าง นรก ถ้าว่าดีใจ ปลื้มใจ ใจซื้อนาตรงนั้นตรงนี้ได้ สิปรับปรุงแบบนั้นแบบนี้ คิดไหลไป กลางคืนมานอนหัวใจวายตายซ้ำ อบายคือเก่า บ่เปรตครับ ก็เดรัจฉานนะ เป็นจั่งซั้น มันจะมีอยู่เวียนอยู่จั่งซี้หนึ่งเด้ ถ้าอยากหยุดได้ก็ต้องอาศัยลมหายใจ สร้างพลังจิต เอา ทำให้ชิน ให้ชินแล้วมันก็รู้ทัน มันเลยเอิ้นว่า ทำให้มาก ทำให้บ่อย ทำให้เป็นดุจดังญาณ รู้เท่าทันอาสวะ คืออารมณ์ความรู้สึกเจ้าของที่มันยังข้องยังเกี่ยวอยู่ ไปข้องเกี่ยวกับไผก็ซ่าง เรื่องใดก็ซ่าง ทุกข์ทั้งนั้น ว่าซั่นสิว่าอาสวะบ่ อารมณ์ความรู้สึกที่ยังข้องเกี่ยวอยู่กับบุคคลสัตว์สิ่งของ ข้องเกี่ยวน่ะ มีอยู่สองข้องเกี่ยว พอใจกับไม่พอใจนี่ ตรงนี้แหละ แต่เฮ็ดจั่งใดเฮาสิมาอยู่ระหว่างกลางเฮาได้นี่นะ ระหว่างกลางๆ สิรู้เท่าทัน คำว่ารู้เท่าทันคือเห็นโทษ เห็นโทษแล้วจิตมันสิหดสั้นเข้ามา ความคิดนั่นแหละหดสั้นเข้ามา มันเห็นโทษ หดสั้นเข้ามา หดสั้นเข้ามา ทีแรกอาจจะคิดถึงมื้อละล้านเทื่อ แล้วก็ค่อยหดสั้นเข้ามา 100 มั่ง เอาไปเอามามันก็ค่อยสั้นเข้าสั้นเข้า ก็คิดถึงเทื่อหนึ่งมั่ง เอาไปมาก็ว่างเองนะ บ่คิดถึงเลยตั๊ว นั่นแหละ นี่ไว้ทุกคนฝึกหัดเอา เอา พอละ